ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเพจเช่นเคยนะคะ จากโชว์รูม Summit Honda Used Car สาขาพัฒนาการรถมือสองคุณภาพดีนะคะ ค่ะก็วันนี้นะคะ เอมีเจ้ารถ Honda City คันนี้มาแนะนำลูกค้านะคะ จะบอกว่าคันนี้นะคะ รถเพิ่งจะรับเข้ามาเลยนะคะ รถสวยมากๆเลย แล้วก็ไมล์น้อยด้วยนะคะ คันนี้เนี่ยจะเป็น Honda City นะคะ รุ่น หนึ่งจุดห้า ตัว V Plus ปี สองพันสิบเก้า ตัว Minor Change นะคะ Minor Change เนี่ยสังเกตได้นะคะ ก็คือช่วงหน้ากระจังหน้าเนี่ยจะมีการเปลี่ยนกระจังหน้าแล้วนะคะ แล้วก็ไฟด้านหน้าจะเป็นแบบ Daylight นะคะ มีไฟ Daylight ไฟตัดหมอกด้านหน้าให้คือออปชั่นครบเลยนะคะ คันนี้เนี่ยไมล์วิ่งน้อยนะคะ วิ่งไปเพียง ห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้น รถมือเดียวนะคะ ผู้หญิงใช้งาน รถประวัติดีนะคะ การันตีไม่มีอุบัติเหตุหนัก แล้วก็ไม่มีน้ำท่วมนะคะ ประวัติสามารถตรวจเช็คได้ สำหรับคันนี้นะคะ ทางโชว์รูมเนี่ยตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยค่ะว่าราคานี้เนี่ยคุ้มมากๆนะคะ ออปชั่นคือครบเลยนะคะ ดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่อนสบายๆนานถึง แปดสิบสี่ งวดนะคะ ยังไงลูกค้าสนใจสามารถโทรสอบถามข้อมูลได้เลยนะคะ เดี๋ยวเอจะโชว์เบอร์ไว้ที่ด้านล่างนะคะ ของเอเป็นศูนย์โชว์รูม Honda นะคะ อยู่สาขาพัฒนาการ ลูกค้าสามารถโทรสอบถามข้อมูลได้เลย หรือว่านัดชมรถเขาได้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเอจะพาลูกค้าไปชมตัวรถรอบๆค่ะ แล้วก็ออปชั่นคันนี้กันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรถกันเลยค่ะ ค่ะ ก็อย่างที่เอแจ้งไปนะคะ คันนี้จะเป็นตัว Minor Change นะคะ รถเพิ่งจะรับเข้ามาเลย แล้วก็ตัวปี สองพันสิบเก้า นะคะ รุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างไปเร็วเลยนะคะ คันนี้จะได้ยางใหม่ด้วยนะคะ จะเป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ นี่ค่ะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ตัวรถอันนี้ก็ทางโชว์รูมนะคะ ตรวจเช็ค สองร้อย รายการนะคะ ทำความสะอาดขัดเคลือบสีให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพนี้คือพร้อมใช้งานเลยนะคะ สีเทาเข้มนะคะ โฉมนี้มีคันนี้คันเดียวเลยนะคะ ยังไงลูกค้าสนใจรีบเข้ามาชมรถได้เลยนะคะ ภายในของเขาจะเป็นสีดำนะคะ แต่รุ่นนี้นะคะ คันนี้เนี่ยเขาเป็นเบาะผ้านะคะ ที่เราเห็นว่าเป็นเบาะหนังอันนั้นคือลูกค้าเขาติดตั้งเพิ่มเติม คือคันนี้คือ standard ของเขาเป็นแบบนี้เลยนะคะ เบาะผ้า เดิมๆเลยนะคะ ทั้งคันนี่ค่ะ เบาะผ้า เบาะผ้าของเขาก็ลูกค้านี่ดูแลรถดีนะคะ ไม่สกปรก ไม่มีคราบเลยนะคะ หน้าจอสัมผัสออปชั่นครบ เดี๋ยวเอพาดูออปชั่นอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูฝาท้ายกันนะคะ ฝาท้ายเนี่ยก็สามารถใช้กดด้วยกุญแจรีโมทได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ ฝาท้ายเขาก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะคะ ค่ะห้องสัมภาระด้านท้ายนะคะ กว้างแล้วก็ภายในของเขาสะอาดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพวกยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรง จะอยู่ใต้นี้นะคะ นี่ค่ะ ครบเลยนะคะ ซีลเดิมๆจากโรงงาน Honda นะคะ นี่คือแม่แรงนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ รถการันตีไม่มีอุบัติเหตุด้านหลังนะคะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยรองรับน้ำมัน อี แปดห้า เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวเอ๋พาชมด้านหน้ากันนะคะ คันนี้นะคะบอกว่าปรับสูงต่ำได้นะคะ ตัวนี้จะมีโหมด Econ โหมดประหยัดน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะคะ พวงมาลัยของเขานะคะ ก็จะมีปุ่มรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น control เครื่องเสียงบนพวงมาลัย เลขไมล์คันนี้จะวิ่งไปที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด กิโล การันตีว่าเป็นไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยนำรถเข้าเช็คระยะที่ศูนย์ครบทุกระยะเลยนะคะ แจ้งเลขไมล์วันที่คืออามีข้อมูลให้ลูกค้าครบเลยนะคะ ในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นหน้าจอสัมผัสเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ กล้องหลังสามารถเลือกมุมมองได้สามมุมมองนะคะ เครื่องเสียงของเขานะคะก็ เล่นเป็นพวก เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี นะคะ เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ บลูทูธได้นะคะ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ แอร์จะเป็น แอร์ออโต้นะคะ สัมผัสแบบดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบ Push Start ค่ะ รถคันนี้จะบอกว่าสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไมล์แท้ไมล์น้อยด้วยนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นประวัติการเข้าเช็คระยะที่ศูนย์ Honda นะคะ อันนี้ประวัติดีมากๆเลยนะคะ เข้าเช็คระยะครบทุกระยะเลยนะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเช็คระยะไปที่เลขไมล์ ห้าหมื่นสามพัน กิโลนะคะ เมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ ช่วงเดือนธันวานะคะ นี่คือไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นหน้าห้องเครื่องนะคะ ทางโชว์รูมของเรานะคะ ช่างเนี่ยมีการตรวจเช็คนะคะทำความสะอาดนะคะให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เอกเปิดฝากระโปรงหน้าให้ลูกค้าดูเลยนะคะ ว่าเป็นฝากระโปรงหน้าเดิมๆนะคะ รถไม่มีอุบัติเหตุด้านหน้านะคะ เครื่องยนต์เดิมๆเลยนะคะ Honda i-VTEC นะคะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ เอพาชมรถ Honda City สีเทาคันนี้กันเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า ตัวตัว V Plus นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ตัว Minor Change ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเนี่ยดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จัดเต็มได้เลยฟรีดาวน์นะคะ แล้วก็ได้รับเรทดอกเบี้ยพิเศษไปด้วยนะคะ ใช้เงินออกรถเนี่ยไม่เกิน สองหมื่น บาทนะคะ ยังไงลูกค้าสนใจสามารถโทรสอบถามข้อมูลได้เลย เดี๋ยวเอจะโชว์เบอร์ไว้ที่ด้านล่างนะคะ